ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์เป็นคนเหวี่ยงง่ายต้องคอยสังเกต ว่าช่วงไหนคุยเล่นได้ ช่วงไหนอารมณ์แปรปรวนอยู่ เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด เป็นคนมีเสน่ห์ เสน่ห์เหลือล้น มีโอกาสมีปัญหารักสามเศร้า เวลารักใครรักจริง เป็นพวกเจ็บแล้วเจ้ากิจเจ้าแค้น ชอบทำความชัดเจน เป็นพวกสติแตกง่าย วาสนาไม่ค่อยดีเรื่องทรัพย์ ไม่ว่าหาเงินเก่งแค่ไหน การเงินการงานหาแทบตาย ก็จะมักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ รายจ่ายเยอะ มีวาสนาดวงอุปถัมภ์ดี มีเรื่องเครียดเรื่องร้อนใจเกี่ยวกับครอบครัวคนในบ้านเสมอ เป็นคนมีน้ำใจแม่พระ แต่ถ้าเวลาโกรธเหวี่ยงขั้นสุดๆ เป็นคนตรงๆ ปากร้ายใจดี เข้าใจผู้อื่น ใครคุยด้วยแล้วมักสบายใจ เป็นคนหนึ่งที่คุยสนุกเลยทีเดียว ใจอ่อนง่าย ถ้าไม่ชอบหรือไม่พอใจอะไร ก็จะแสดงสีหน้าท่าทางซักหน้าใส่เลย ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร และไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องตัวเอง เป็นพวกแพ้ของหวานติดของหวานมาก กินข้าวต้องกินหวาน เป็นคนขี้หึงเงียบๆ ต่อหน้ายิ้มแย้ม ในใจด่ายับ ด่าภัยแลบ ดวงความรักจะเจอรักดีๆอยู่ แต่ถ้ารีบอย่าใจร้อน เดี๋ยวได้ของผุพัง ค่อนข้างรักและดูแลตัวเองอย่างมาก เป็นคนขี้อารมณ์เสีย ใจร้อนแต่ไม่ขาดสติ เป็นคนที่มีบทเรียนในชีวิตมาก ชีวิตรักมักมีมือที่สามเข้ามาพัวพันได้ ตนเองไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร รักในศักดิ์ศรีสุดๆ ใครให้ก็จำบุญคุณได้ไม่เคยลืม เกลียดใครจำได้ฝังใจจนวันตาย จำได้ใครทำอะไรไว้จำได้หมด ให้อภัยแต่ไม่เคยลืม เป็นคนเกลียดแล้วเก็บทุกอย่างอ่อนไหวง่าย เวลาทุกข์ใจจะเก็บเงียบๆ ไม่ค่อยอยากบอกใคร เกลียดมากคนที่ดูถูกคนอื่น มองคนที่ภายนอก ชอบเห็นใจคนอื่น ไม่ชอบร้องขออะไรจากใคร ไม่ชอบพูดอะไรซ้ำๆ เป็นมิตรกับทุกคน ชอบช่วยเหลือคนอื่น เห็นหน้าใสๆ ตาแบ๊วๆ แต่ปากโคตรร้าย ซุ่มซ่าม นิ้วก้อยขาโต๊ะของคู่กัน เป็นคนขี้รำคาญง่าย เหวี่ยงวีนสิ่งรอบตัว ซื้อแทบทุกอย่าง ซื้อจนไม่มีที่จะเก็บ ซื้อจนบ้าน ซื้อรถไม่ใช่ของสำคัญ แต่ก็จะซื้อ แต่กลัวความลำบาก สีเสื้อผ้าเสริมทรัพย์โชคลาภ สีฟ้า สีชมพู สีน้ำเงิน ช่วงอายุที่การเงินดีถึงมีเรื่องติดขัดก็หาเงินได้ อายุ 17 หา 21 ปี 27 หา 35 ปี 40 หา 48 ปี 53 หา 67 ปี ถ้าคิดทำธุรกิจไม่ควรทำร่วมกับคนที่เกิดในวันพุธและวันเสาร์ สร้างบุญแก้กรรมคนเกิดวันศุกร์ วิธีสร้างบุญ 1. ถวายดอกไม้บายศรีแด่หิ้งพระ 2. ถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์ วิธีแก้กรรม 1. ถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ 2. ดูแลบิดามารดาไม่ให้ขัดสน ถ้าใครที่ฟังจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และท่านจะไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาในครั้งต่อไป